สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่เป็นห่วงชิฟู แมวอ้วน หลังตกจากชั้น 6 ใส่กระจกรถแตก ล่าสุดต้องไปหาหมออีก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากเลยทีเดียว เกิดเหตุการณ์แมวที่มีน้ำหนักมากกว่า 8.5 กิโลกรัม ตกลงจากคอนโดชั้น 6 สู่โรงรถสีแดงจนกระจกหลังแตก ภายหลังทราบชื่อว่า ชื่อชิฟู ไม่ใช่ซิฟู โดยเจ้าของชิฟูเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมย้ายแมวออกจากคอนโดไปอยู่ต่างจังหวัดเนื่องจากมีกฎห้ามเลี้ยง รวมถึงกับรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถยนต์อีกด้วย กระทั่งในกระแสโลกออนไลน์เชียร์ให้เจ้าของแมวเปิดเพจอัปเดตชีวิตน้องชิฟู อยากติดตามความน่ารัก รวมทั้งสุขภาพหลังจากตกที่สูง แม้ว่าผลตรวจจะออกมาว่านิ้วที่เท้าห้อเลือดและเล็บหลุด 2 นิ้วเท่านั้น อย่างไรก็ดี เจ้าชิฟูมีบัญชี TikTok อยู่แล้ว ล่าสุดได้อัปเดตชีวิตของเจ้าแมว พร้อมแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเจ้าของชิฟูได้อัปเดตผ่านโซเชียลระบุว่า สวัสดีครับ ผมชื่อชิฟู ผมเป็นแมวอุกกาบาตตัวนั้นที่พี่ๆตามหา ก่อนอื่นผมขอแจ้งพี่ๆว่าผมสบายดีครับ แม่จะพาผมไปตรวจละเอียดกับหมออีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า ส่วนเรื่องที่อยู่ตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่นมครับ พ่ออีกคนและช่วยพ่อดูแล ที่นี้เป็นบ้านที่ผมเคยอยู่สมัยตัวกระเปียก แม่กลับไปหายาย ก็จะพาผมมาฝากที่นี่ครับ ไม่ต้องปรับตัวกับบ้าน หรือไม่ก็แม่นมพ่อนมคนใหม่ แต่ต้องอัปเดตที่ซ่อนตัวนิดนึง พี่ๆครับ แม่ผมเสียใจมากที่ปล่อยให้ผมตกลงไป ผมก็เสียใจที่ผมซน แม่ผมฝากมาขอโทษทุกๆคนที่ทำให้ผมผิดพลาด พลั้งเผลอไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ นำพามาด้วยความเสียหายทำให้พี่ๆเป็นห่วงและรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้ มีพี่ๆบางคนเป็นห่วงสุขภาพผมเพราะผมอ้วน ผมขอโทษที่ผมกินเยอะ แล้วก็เอาแต่นอนจนพี่ๆเป็นห่วงเรื่องน้ำหนัก แต่แม่ผมไม่ค่อยอยากให้ผมอ้วนเลยครับ เพราะผมชอบนั่งตักแม่ นอนซบอกแม่ นอนบนหน้าผากแม่ แม่ชอบบ่นว่าผมตัวหนักบ่อยๆ จริงๆ แล้วผมมีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากจะบอก แต่แม่ผมยังปรับตัวไม่ถูก ให้อยู่ที่ดีๆ ผมโผล่ไปทุกที่ข่าวทุกช่อง และผมกับแม่ต้องห่างกันในสถานการณ์แบบนี้ ผมขอเวลาหน่อยนะครับ ปล.ขอโทษแมวอื่นๆ ที่เราชื่อเหมือนกัน และอาจทำให้สับสนว่าตัวเองตกจากคอนโดตอนไหน ก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ ผมต้องขอตัวไปสำรวจชั้น 2 ก่อนนะฮะ น่าจะมีที่ให้ผมแอบอีกเยอะ ลงชื่อชิฟูอุกกาบาต ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ